ท่านสาธุชนมุตบริษัททั้งหลายวันนี้ก็ขอมาต่อเรื่องสมาบัตแปดแต่ยังไม่ถึงสมาบัตแปดเป็นในเพียงว่าสมาบัตหนึ่งก็ยังใช้ไม่ได้วิธีการตอนต้นรู้สึกว่าจะพูดมาจนกระทั่งจบหน้าคัดเสร็จแล่ท่านนันหลายก็คงยังไม่ได้อะไร จะได้ไปบ้างแค่แค่แค,แค,แค,แค่การกวนใจเรื่องกันในขั้นคณิกาสมาธิเท่านั้นตอนนี้สมมุติว่าบรรดาท่านทั้งหลาย <c oughs> สามารถจะจำภาพกระสินได้ดีขึ้นตอนนี้เมื่อเราลืมตาดูภาพกระสินแล้วหลับตานึกถึงภาพกระสินภาพกระสินปลายกดกับใจสักครู่หนึ่งสองสามนาที แล้วภาพกระสินก็หายไปก็ลืมตาดูใหม่วิธีดูเนี่ยเขาดูแบบนี้นะจำเฉพาะก่อนดินข้างหน้าอันนี้ท่านจะทำกระสินอะไรก็ช่างจะพูดเฉพาะดินอย่างเดียวไม่ว่าสภาพมันเหมือนกันหมดถ้าอยากจะรู้วิธีช,ชัดๆว่ากระสินแบบไหนจะดูกันแบบไหนก็ไปดูไปฟังกันตอนกระสินสินสน นี่เราจะเดินก็ไปหาสมาบัตแปด 8, แบบทางตรงๆเอาทางตรงกันเลยกระสิงกองเดียวได้สมาบัตแปด 8. แล้วก็เลยสมาบัตแปด 8, ไปเจริญมิปัสนายานเป็นอรหันต์เป็นอรหรันต์มั่งคัเป็นสมิธายาน <c oughs> แล้วเป็นได้ง่ายด้วยไม่ยากง่ายกว่าฝึกวิชาสามไม่ง่ายกว่าฝึกปัญญาหก เพราะว่าประเภทนั้นต้องเล่นกันหลายท่าแต่าการก้าวไปหาสมาบัติแปดเป็นของเดินแบบสบ,สบายๆมันยากตอนตอน้นมาตอนนี้ขอพูดเรื่องอุปจารสมาธิสมมติว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านที่มีความสนใจอารมณ์ของท่านสามารถทรงอยู่ในอิธิบาสีครบถ้วน <c oughs> อย่าลืมนะถ้ากำลังใจบกพร่องในทธิบาทสี 4, ่แล้วจะไปหวังมันเลยไม่มีทางจะได้อะไรก็ไม่ได้ทั้งหมดนี่ไม่ใช่ประนามท่านคือข้อเท็จจริงเป็นอย่างนั้นพระพุทธเจ้าก็ทรงรับรองอย่างนั้นแม้ผลในการที่เขาปฏิบัติกันมาก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันเนี่ยธรมาไม่ได้บอกว่าอาตมมาปฏิบัติมาอย่างนั้นนะ พูดได้ว่าท่านที่ปฏิบัติมาแล้วอย่างนั้นที่เป็นเพื่อนกันบ้างเป็นพวกกันบ้างเป็นรุ่นพี่บ้างหลุนน้องบ้างท่านที่เป็นครูบาอาจารย์บ้างท่านที่มีฐานะเสมอเด้วยครูบาอาจารย์บ้ง่งที่ท่านปฏิบัติกันมานี่พูดนิจริยากของท่านท่านมีทุกทุกท่านได้ไปคุยกับท่านแล้วท่านมีที่บาทสี่ครบถ้วนคือกําลังใจเข้มแข็งเอาชีวิตเป็นเครื่องแรกทางนั้น เรื่องเอาชีวิตเป็นเครื่องแรกกับความดีเนี่ยขอบัรดาแานพุทธบริษัทจงอย่าทิ้งกำลังใจขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าวันที่จะบรรลุอภิสิทสัมมาสัมโพธิญาณวันนั้นท่านคิดยังไงท่านตัดสินยังไงต้องตัดสินใจแบบนั้นคิดว้มันจะตายก็เชิญตายแต่ความดีที่ราหวังได้มันไม่ปรากฏ เราก็จะยอมตายแบบตามแบบองค์ขององค์สมเด็จพระบรมสุคตเอาอย่างนี้ที่มันถึงจย่ได้แล้ <c oughs> จิตใจของเราก็ต้องนั่งจดนั่งจอนั่งจำเอามาเรื่องเดียวใครจะมาพูดเหนือพูดใต้ไม่เอาทั้งนั้นใครจะมาชวนว่าอย่างนั้นดีอย่างนี้ดีไม่ต้องรับฟังทั้งหมดเราเอาตรงนี้ตรงเดียวให้มันได้ไอนันดีมันดีของเขาขึ้นที่ว่าดีน่ะดีจริงแต่เรายังไม่ต้องการ เราต้องการอย่างเดียวเฉพาะกระสินดิงกองนี้กองเดียวหรือกระสินอะไรก็ตามที่ท่านชอบใจเอาตรงนี้ตรงเดียวยันอรหัตผลนี่วันนี้เดินทางกันสายเดียวไม่ต้องไปกันมาก <c oughs> ตอนนี้มาว่ากันถึงอารมณ์อุปจารสมาธิพอจิตเริ่มมีกำลังดีขึ้นนี่หมายความว่าจิตเริ่มทรงตัว เริ่มตาดูภาพดินภาพดินเริ่มจับใจอารมณ์จิตเริ่มสบายขึ้นการพิจารณาภาพดินว่ามีสีเป็นยังไงลักษณะเป็นยังไงภาพอื่นข้างๆไม่เอาจิตเข้าไปแตะต้องแล้วก็หลับตานึกถึงภาพดินนั่นภาพดินนั้นจับใจลอยอยู่เสมอขึ้นนึกเห็นอยู่ตลอดเวลานานาน,านานสักหน่อยแต่นานไปหน่อยหนึ่ง แต่ว่าไม่นานนักเ้านดิภาพก็หายไปอารมณ์ใจที่นึกถึงภาพดินรู้สึกว่าจะชัดเจนขึ้นมานี่เมื่อภาพดินเลือนไปเราก็ลืมตามาดูใหม่ลืมตามาดูใหม่จําได้ดีแล้วก็หลับตาึกถึงภาพดินใหม่นี่ขอเตือนไว้สักนิดหนึ่งเมื่อเกินจเจริญสมาธิจิต จงอย่าสนใจกับกายมีไอ้เรื่องนี้เนี่ยพูดกันมาหลายพันครั้งเป็นพันเพราะป,ปีหนึ่งมันสามร้อยหกสิบห้าวันแต่วันหนึ่งมีคนมาถามหลายเที่ยวไอ้เรื่องเขาอาการเรื่องทางกายเนี่ยเรื่องที่เกิดขึ้นทางกายในยชอบมาถามกันหลายเที่ยวมึงถามกูถามคนนั้นถามคนนี้ถามนี่ถามแล้วถามอีก ก็ชักเหนื่อยเหนื่อยใจเหมือนกันถามว่าชักเหนื่อยใจท้อเลยก็ต้องตอบกุณกลวงว่าท้อถามว่าทำไมจึงท้อก็เพราะท้อที่ไม่จำถ้าเราบอกกันบ่อยๆไม่จำแล้วก็มันไม่เป็นเรื่องหอนักปฏิบัติกรรมฐานจริงๆนี่ย็็พูดกันครั้งเดียวเขาไม่พูดกันสองครั้ง มันได้อะไรไปอย่างจำจำแล้วก็จำเลยเขาไม่ทนหน้าทนหลังที่พูดอย่างนี้ก็ขอได้โปรดอย่าเพิ่งอย่าคิดว่าอวดตัวก็ดูตัวอย่างในสมัยพระพุทธเจ้าท่านสอนใครท่านซ้ำที่ไหนสอนพระช่างทองถ้าสอนเสร็จพระช่างทองก็จำไปทำเลยก็ยังได้ฌานสี่และถึงเป็นอราาัตผล และในบุคคลตัวอย่างเช่นพ,พระหูปุตติาเทรีท่านฟังครั้งเดียวแล้วต้องการทำคืนนั้นจนได้สมเป็จอนาถผลนี่เขาไม่ไปนั่งลืมกันอยู่ไอ้ยังลืมๆเนี่ยไม่มีทางจะได้ทำแล้วทำอีกทำอีก,ทำ,อกทำแล้วที่ก็ถามอยัน่นงหละวนไปวนมาจนกระทั่งลำคาญเพราะได้โปรดทราบเลยนะว่านักเจริญกรรมฐา,านถามไม่บ่อยนี่ไม่ชอบ บอกกันตรงๆว่าพกมีนิสัยไม่จำคนมีนิสัยไม่จำจะได้อะไรมันไม่ได้อิทธิบาทรสีไม่ได้ทรงอยู่เลยถ้าไม่มีอิที่บาทสีจะไปนั่งทำอะไรมันเสียเวลายอมขึ้นสวรรค์ยอมลงนรกไปตามธรรมดาดีกว่านี่มาว่ากระทั้งจิตมันดีขึ้นจิตมีสภาพดีขึ้นจําภาพกสินได้ดี มีการทรงตัวเวลาที่นึกถึงภาพกระสินก็รู้สึกว่านึกได้ชัดเจนดีตอนนี้เขาทำแบบนี้ให้ตั้งภาพกระสินไว้ในที่ใดที่หนึ่งซึ่งไกลจากที่พักที่จริงๆของเราแย่ไกลมากนักคือมันไม่ใช่ที่พักไม่นองไปนั่งเฝ้ากันเมื่อลืมตาดูภาพกระถินกระสิน,สนแล้วก็หลับตานึกภาพแจ่มใส แจ่มใสเท่าที่มันจะแจ่มนะไม่ช่แจ่มแจเพราะเท่าที่มันจะเห็นได้สักครู่หนึ่งมันเรือหายไปแล้วก็ลืมตาดูลืมตาดูพอจำภาพก็สินได้ครวนี้ลุกจากที่นั่นไปเลยลุกจากที่ตรงนั้นไปแล้วก็ไปนอนที่ใดที่หนึ่งไปนั่งก็ได้นอนก็ได้ยิงก็ได้เดินก็ได้จะเป็นโยงกคงก็ได้ ไปอยู่ในที่ไกลาจากภาพกระสินแล้วก็จิตจับนึกถึงภาพกระ,ะสินกระสินกองนั้นไว้เป็นปกติถามว่าภาพนั้นมันเลือนไปจริงๆนึกไปออกค่อยย่องข้ามาดูใหม่นี่อย่างนี้แต่แสดงว่าจิตดีขึ้นแล้วนะจิตมันทรงตัวมากขึ้นกว่าเดิมแล้วมันจําได้นานกว่า เออใช้วิธีว่าไปนั่งนึกนอนนึกยืนนึกเดินนึกนึก,นกถึงภาพกสินนั้นให้มันติดใจไม่ใช่ภาพลอยนึกถึงภาพสมมติว่าดินก็แลวกันนึกถึงภาพดินก้อนนั้นไม่ใช่ก้อนดินมันลอยขึ้นมาถ้าทําได้อย่างนี้เป็นปกติก็ให้ซ้อมให้คล่องดูทีแด้วว่าเราจะห่างจากกองกระสินกองนั้นที่ตั้งไว้นานสักเท่าไหร่ จิตมันทรงตัวถ้าว่าอยู่ใกล้ๆมันจะขยันลืมตาต้องฝักก็ต้องฝึกในการจากตัวกันออกไปซีบ้างนี่ถ้ามาทำแบบนั้นได้ดีแล้วต่อไปอย่างนี้ยังไม่เรียกว่าอกาสนิมิตนะยังถือว่าเป็นคณิกะนิมิตอยู่ถ้ายัางเลืกทั้งภาพดินก้อนเดิมแน้วภาพดินเป็น,เป,นเป็นประทัดฐานคราวนี้ใหม่ ไม่ต้องมานั่งดูก้อนดินก้อนนั้นนึกขึ้นมาเมื่อไรก็เห็นภาพก้อนดินก้อนนั้นในใจอยู่เสมอจะนั่งอยู่ก็ดีจะยืนอยู่ก็ดีจะเดินอยู่ก็ดีจะนอนอยู่ก็ตาม <c oughs> ดีไม่ดีกำลังทำงานว่างนิดนึกถึงภาพดินนั้นนึกเห็นชัดหรือว่ากำลังพูดคุยอยู่กับเพื่อนอยู่มีจังหวะนิดนึกถึงภาพดินนั้นึกถึงชัด ไม่จะเดี๋ยวเดียวก็ช่าง <c oughs> อย่างนี้เรียกว่ากสินเริ่มทรงตัวแต่มันก็ทรงอยู่ได้ไม่นานนัก,กจิตมันก็เริ่มดีขึ้นเป็นคณิกะสมาธิเบื้องสูงยังไม่ถึงอุปจารสมาธิต่อไปเมื่อขณะที่นึกถึงภาพดินนั้นขึ้นมาเมลาาัยโดยที่ไม่ต้องไปดูกองดิน ตอนนี้กองทิ้งกองดินแล้วจับดินโยนทิ้งไปซิีก็ได้นึกถึงภาพดินนั่นขึ้นมาเมื่อไรภาพดินปรากฏที่หลังเริ่มปรากฏใหม่แทนที่เห็นเป็นกองนั้นจะใช้เป็นดินกองใหญ่กว่า <c oughs> สีสดสวยกว่าแทนที่จะปรากฏที่นึกเห็นไม่ใช่อย่างนั้นเป็นภาพดินลอยขึ้นมาในจิตเป็นภาพสีดินเดิม สีดินแบบแบบเก่าเป็นรูปเก่าแต่มันลอยขึ้นมาในใจเป็นภาพดิมิตแต่ว่ายังเป็นสีดินอยู่นี่เนมะื่อภาพดินปลายกฏแบบนั้นก็รู้สึกว่ามันก็ยังไม่ชัดไม่เจนไม่แจ่มไม่ใสแด้ก็ดีกว่าเดิมมากแล้วก็ยังทรงอยู่ได้นานนานพอสมควรจะเป็นไปนับเอานนานเป็นชั่วโมงไม่ได้ อาจจะนานสักห้านาทีอาจจะนานนึกสิบนาทีล้วภาพก็เลือนไปพราะเลือนไปแล้วก็บังคับใจให้นึกถึงภาพนั้นภาพนั้นก็ปรากฏเป็นภาพลอยขึ้นมาไม่ใช่ภาพเดิมแล้วไม่ใช่ภาพก้อนดินแล้วขนาดสีสันวรรณะมันจะเริ่มเปลี่ยนไปบางทีมันก็จะเล็กบางทีมันก็จะใหญ่บางทีภาพมันก็สูงขึ้นบางทีภาพก็เล็กลง อย่างนี้ยังชื่อว่าเป็นอุกกาบามิตแม่เป็นคณิกานิมิตขอโทษเป็นสมาธิเล็กน้อยอยู่ตอนนี้ก็มาดูถึงภาพดินต่อไปภาพดินก็เปลี่ยนแปลงเป็นภาพดินที่ขยายด้วยการบังคับใจว่านึกปั๊บขึ้นมาเมื่อไหร่นอนหลับพอตื่นพับนึกถึงภาพกระสินภาพดินปรากฏชัด กำลังรับทานอาหารอยู่นึกถึงภาพดินภาพดินปรากฏชัดกำลังเดินอยู่ทำงานเหนื่อยเนืยนึกถึงภาพนั้นปรากฏชัดติดใจขึ้นมาทันทีและภาพดินนี้เริ่มเปลี่ยนสีจากสีเดิมกลายเป็นสีนนทชัดเกเริ่มขาวเว้นว่าเริ่มจะขา,ขาว แล้วก็ทรงกําลังทรงอยู่ได้นานอาการอย่างนี้เรียกว่าเริ่มเข้าเป็นโอกาสในมิตรถ้าเป็นสมรเราะสมาธิเขาเรียกว่าอุปจาระสมาธิเริ่มเข้ายังไม่เข้าแท้ <c oughs> ตอนนี้แหละกําลังของอาการของทางกายมันจะมีอาการอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น ในระยะตอนต้น,นบททรมานมันจะมาก่อนบางทีนั่งนั่งสบายๆมันปวดท้องที่ปวดแขนปวดขาปวดตัวเกือบจะทนไม่ไหวเพราะอะไรเพราะก็หยับเลิกนิดมันหายปวดถ้าแบบนี้ต้องสู้กันยันตายเพราะอะไรเขาเรียกว่าขันธมันขันธมันเข้ามารบกวนใจและก็จงจําไม่อย่างหนึ่งว่าเราเพ่งภาพดินให้มันจับเฉพาะภาพดินเท่านั้น ถ้าภาพอื่นปรลกดเจพาพ่หน้าเขาเรียกกับสินโทษให้ทํทำลายไปเลยทิ้งไปไม่ต้องการถ้าขับมันไม่ไหวลืมตาสิทำใจใสบายทำใจไม่ห่วงอย่าเดินไปไหนทำอะไรอ่านหนังสือฟังวิทยุอะไรก็ตามเรื่องปล่อยใจให้สบายซิก่อน <c oughs> แล้วก็กลับมาหันจับภาพใหม่นี่เวลานี้มีวิทยุมีโทรทัศน์ ดีไม่ดีก็ลองไปนั่งดูภาพโทรทัศน์ไอ้บทละครหรือว่าภาพยนตร์ที่เราชอบใจขณะที่มีกําลังใจชอบใจในภาพนั้นอยู่นั่นแหละจัดใจจับภาพกระสิงขึ้นมาทันทีมันขึ้นได้หรือ,อยังถ้ามันยังขึ้นไม่ได้ก็ยังไม่เรียกว่าอุปจารสมาธิก็ต้องถือว่าเป็นคณิกาสมาธิหรือว่ากําลังฟังวิทยุอยู่อย่างนั้น แล้วฟังคนเขาคุยกันหรือว่ากําลังนั่งคุยอยู่กับเพื่อนเพื่อนกําลังพูดอยู่เราไม่นจโพูดเอาจิตจับนึกถึงภาพกระสินมันขึ้นได้หรือยังขึ้นได้ทันทีไหมถ้าจิตยังยังไม่ขึ้นมาแสดงว่ายังไม่ถึงอุปจารสมาธิที่ได้นั้นจริงๆยังเป็นอยู่ในขั้นคณิกสมาธิอยู่นี่เราว่าจะเอาสมาบัิไปกันนะ สมาบัตแปดแท่นได้ก็หมายถึงว่าได้ปริสัมมิทายานด้วยเพราะการฝึกขั้นปริสัมมิทายานคือเปรอรหันที่จะได้ปริสัมมิทายานเนะี่ยไม่ยากเท่าตอนตอน้น<อ>ตอนนี้แหละเป็นตอนยากนี่ต้องเอาความจริงกันแจงแบบนี้แต่ว่าท่านได้ท่านมีที่บาดสี่ครอบทุนแล้วก็มันก็วงเล็บก็ไม่ได้ที่ว่าไม่เกินสามเดือนเป็นอย่างช้า แล้วก็ไม่มีใครเขาทำถึงสามเดือนเนี่ยถือว่าเป็นอย่างชาเพราะเราว่ากันบทเดียวอาการทางกายขอเตือนไปนนดิี่คนชอบมาถามมันโยกมันโครงมันสูบมันสาน้ำตาไหลอาการของปีติห้ารืนเหนือไปอากนั้นมันจะเป็นยังไงก็ช่างอย่าไปสนใจร่างกายมันจะพังเชิญพังตัดสินใจกันให้มันแน่นอนเอากันจริงจังนี่มันบทหนักไม่ใช่บทเบา พราะเราจะเอาดีกันเพราะจะเอาดีขึ้นถึงขั้นบริสัมมิทายานยังไปห่วงกายเมื่อกายมาันเป็นอย่างนั้นกายมันเป็นอย่างนี้ประเดี๋ยวมาถามหลวงพ่อมันมเป็นอย่างนั้นจะทํายังไงไมันเป็นยังไงที่สองสงวัน์มาถามใหม่ลนะถามแบบเดียวกันนะั่นแหละบอกกันไปเท่าไรพอบอกกันแบบไปแบบนี้ก็ถามแบบโน้นบอกแบบโน้นก็ถามแบบนั้น,บบน,นถา้ามัวถามอยู่อย่างนี้อีกกี่โกรธชาติมันก็ไม่ได้ไม่มีทาง ต้องไม่ถามใครและไม่สนใจกับกายมันจะตายมันก็เชิญให้มันตายไปถ้าเราจะตายอยู่ในระหว่างความดีดีกว่าตายอยู่ในอยู่ในลักษณะของความประมัดเพราะเราสนใจในกาสินแบบนี้ถ้าเรายังไม่ได้ฌานถ้าตายเวลานั้นเราก็เป็นเทวดาเท่านั้นขอนักปฏิบัติเพื่อกรรมฐา,านไอ้เรื่องอาการทางกายเนี่ยเลิกมาถามกันทีนะ มันจะเป็นมันจะตายไงก็เชิญมาเถอะให้มันตายไปแล้วโมกลัวตายจะมานั่งเจริญกรรมฐานก็อยู่ทาไมความดีมันไม่ได้แ้วคนกลัวตายห่วงกายห่วงมันมากกว่าห่วงความดีมันใช่อะไรไม่ได้อย่างนี้ไม่เอาไม่ครบเพราะนี่เราสอนกันจริงจังไม่ใช่มานั่งรับจ้างทําการสอนสอนท่านนี้มาเดียวังอะไรหวังอย่างเดียว คือสนองคุณองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นไอ้ข้าวจะกินไปแต่ละวันมันก็กินไม่ค่อยได้อยู่แล้ววันละไม่กี่ช้อนที่กินมากอยู่เวลานี้ก็น้ําน้ําก็หาง่ายไม่ยากความร่ํารวยก็ไม่ต้องการความสวยสดงดงามแล้วก็ไม่ต้องการไม่มีอะไรที่ต้องการอีกแล้วเพราะมันแก่จะตาย นั่นนี่มาสอนอยู่นี่จริงไม่ต้องการจะเอาใจบุคคลที่ไม่เอาจริงถ้าหาว่าบุคคลนี่เอาจริงแนละ้วเชิญถามได้ทุกเวลาแต่ถามต่อนะอย่ามาถามซ้ําที่บอกไปแล้วอย่างนี้ห้ามมาถามซ้ํากันนี่ต่อไปจิตเริ่มเข้าจับอุปจารสมาธิแท้ <c oughs> ภาพกรสินจะมีสภาวะแจ่มใสขึ้นตอนนี้ไม่ต้องไปเดินดูดิงกันแล้วนะทิ้งดิงกันแล้วภาพกระสินเริ่มแจม่มใสชัดเจนขึ้นแล้ก็มาชัดมากนักนึกขึ้นมาเมอไรเห็นภาพได้ทันทีนี่เวลาจะนึกให้ภาพนี้ใหญ่ภาพก็ใหญ่นึกให้ภาพนั้นเล็กภาพก็เล็ก นึกให้ภาพนี้สูงขึ้นไปเท่าไรมันก็สูงนึกให้ภาพลงมาต่ำาก็ต่ำนึกให้ไปอยู่ข้างข้าๆภาพกระสินงก็ไปอยู่ข้างข้างนึกให้ไปอยู่ข้างหลังภาพกระสินงก็ไปอยู่ข้างหลังนึกให้มันเป็นเพดานกว้างใหญ่คลุมอยู่ข้างบนมันก็เป็นอย่างนั้นจะนึกให้เป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ชื่อว่าก้าวเข้าไปสู่ความเป็นอุปจารสมาธิเบื้องต้น นี่ท่านผู้ฟังคุณจะรำคาญเต็มทีนะไม่เห็นวปถึงเมืองปลายสักทีนี่ว่าไม่ได้หรอกไปถึงง่ายๆมันไม่ได้ตองบอกก็ให้ชัดเดี๋ยวจะมานั่งถามกูอยู่นั่นน่ะไม่เอาอย่าลืมนะสอนนี่ไม่ได้สอนให้ถามพูดแบบนี้ไม่ได้พูดให้ถามไม่ก็มาย้อนถามทําไม่ได้ก็ไม่ก็ไม่ได้ก็แล้วไปเลย <c oughs> เดี๋ยวมานั่งจูจีจูจิกเคยมีคนชอบถามจูจีจูจิกนี่ไม่ชอบบอก เพราะว่านิสัยไม่เอาจริงขาดิธิบาตสีนี่ไม่เอาไม่ครบมันเหนอยเปลืองเวลาชาวบ้านเปลืองเวลาการงานจะทำจิตใจสบายบ้างจะอ,อยู่เป็นสุขด้วยอำนาจกำลังเขาสมาธิสกเล็กน้อยก็มานั่งกวนกันซะนี่ไม่เอาถ้าถามต่อบอกถามซ้ำไม่เอาไม่ชอบที่พูดมาแล้วนี่ห้ามกั็มาถามแ <c oughs> ปลนนั้นว่าภาพมันดีขึ้นบังคับ แต่ว่าสีมันยังเป็นสีดินเพราสียังเป็นสีดินอย่างนี้ที่ว่าเป็นอุปจารสมาธิเบื้องตนจะเครื่มดีก็ได้จิตทรงตัวได้นานจะนั่งอยู่จะนอนอยู่จะเดินอยู่จะยืนอยู่จะดูโทรทัศน์จะฟังวิทยุจะดูภาพยนตร์จะคุยกับเพื่อนนึกขึ้นมาอะไราภาพกสินปลายกดทันที นี่ยังนี่เริ่มคิดจนเริ่มมาเริ่มเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาแล้วนะยังไม่ดีอย่าเพิ่งแย่าเพิ่งยิ้มคิดว่าถึงตอนนี้แหมเราดีแล้วนะนี่ยังไม่ดีถ้าจะดีต่อไปอีกนิดหนึ่งจิตใจเริ่มเป็นสมาธิดีขึ้นภาพดินเริ่มกลายเป็นสีขาวน้อยๆคำว่าขาวน้อยๆนี่แหละว่าขาวทั้งวงก็ ขาวทั้ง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 ดวงนะไม่ใช่ว่าขาวเป็นจุดเริ่มขาวเป็นสีนวลในน้อยขึ้นมาเรื่อยๆตอนนี้กําลังใจจะมีความเอ,อิบอิ่มมีความชุ่มชื่นเกี่ยวกับปีติไม่จะโยกจะโครงจะเต้นจะจะตึงจะตั้งจะลอยก็ช่างของมันบอกเรื่องทางกายที่ห้ามมาถามได้ขาด มันจะเป็นยังไงให้มันเป็นไปลปล่อยมันรักษากำลังใจให้ทรงตัวก็แล้วกันในเมื่อภาพมันเริ่มขาวในน้อยขึ้นมาสีธีนวนวจิตใจชุช่มชื้นอันนี้เริ่มก้าวเข้าไปสูุ่ปจารสมาธิอีกขั้นหนึ่งอย่างในวันนี้ก็ยังไม่จบอุปจารสมาธิมันจบง่ายๆไม่ได้นี่ต่อมากำลังใจมันก็ดีขึ้น กำลังใจดีขึ้นแบบนั้นภาพกระสิงขาวขึ้นไปขาวขึ้นไปขาวมันก็ต้องขาวหมดดวงขาวทึบใหญ่หมดดวงแล้วก็ขาวมีความแจำใสามากขึ้นก็สามารถจะบังคับตามที่กล่าวมาแล้วได้ว่าบาังคับให้เป็นมันมีสภาพยังไงก็ได้อยู่หน้าอยู่หลังจะใหญ่จะเล็กล้วก็ได้ตามชอบใจ นอนหลับตื่นขึ้นมาใหม่ๆนึกถึงภาพกระสินปลายกฏทันทีทำงานกำลังเหนื่อยยากนึกถึงภาพกสินปรากฏทันทีจะทำยังไงก็ตามแม้จะปวดอุจจาระปัสสาวะเต็มที่นึกถึงภาพกระสินมันปรายกฏชัดนี่เป็นอันว่าเริ่มเข้าขั้นขัข้นอุปจาระสมาธิเข้าไปหน่อยหนึ่งยังไม่จบอุปจาระสมาธิในวันนี้ เป็นนั้นว่ามองดูเวลามันก็หมดที่แล้วในบรรดาท่านทั้งหลายพูดมากเวลาถ่ายทอดค้าเ็จมันไม่ต่อกันก็จะเกิดความลำคาญสำหรับในวันนี้ก็ขอยุติว่แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีมีความความสมหวังจะมีกับท่านผู้ตั้งใจจริงทุกท่านสวัสดี